สวัสดีครับคุณผู้ชม Tips and Tricks for You คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปิดรายชื่อเพื่อนใน Facebook ไม่ให้ใครเห็นนะครับผมล่าสุดนั่นเองนะครับอ้าวโอเคเข้าไปที่ Facebook แล้วเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราอ่านะครับแล้วก็ปัดขึ้น ก็จะมีรายชื่อเพื่อนเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะส่วนนี้โอเคอันนี้คือดูในมุมมองของเรานะครับสำหรับโปรไฟล์ของเราเอง ต่อไปถ้าเกิดดูในมุมมองของคนอื่น หรือว่าเพื่อนเราหรือว่าใครก็ตามนะครับที่แวะที่แวะเข้ามาดูรูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองอ่ะเข้าไปที่เมนูสามจุด แล้วก็แตะที่ดูในมุมมองของคนอื่นอ่านะครับผมนะแล้วก็ใครคนใดคนอื่น หรือว่าเพื่อนเราเขาก็จะสามารถที่จะดูในส่วนของรายชื่อเพื่อนของเราได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คราวนี้เราจะทำการปิดรายชื่อเพื่อนที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเอ่อที่อยู่ในมุมมองของเพื่อนนะครับนะไม่ว่าใครก็ตามนะครับ หรือว่าเพื่อนเรานะครับผมเข้ามาในดูในรูปโปรไฟล์ของเราไม่สามารถที่จะเห็นรายชื่อตรงนี้นะครับผมโอเค ในส่วนนี้ออกจากมุมมองของคนอื่นอ่า back ออกไปเลยครับอ่า back ไปอีกทีนึงอ่าแล้วครับผมตอนนี้ก็อยู่ในหน้าฟีดข่าวหรือว่าหน้าโพสต์นั่นเองนะครับเราก็แตะไปที่เมนูสามขีดตรงนี้ด้านบนขวามือ แล้วปัดให้สุดอ่าแล้วมาแตะตรงการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะที่การตั้งค่าอ่าแล้วก็ปัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาหยุดในโหมดของกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลอ่ามาแตะตรงนี้ครับ วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณปึ๊บหลังจากนั้นมาแตะตรงนี้ ใครบ้างที่เราเอ้ยใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณอ่าเราก็แตะเข้าไป ตอนนี้อยู่ในโหมดเปิดในโหมดสาธารณะนะครับ ให้คุณผู้ชมมาแตะตรงดูเพิ่มเติม แล้วปัดขึ้น ให้มาเลือกตรงนี้ฮะเฉพาะฉัน แตะเข้าไปอ่านะครับ หลังจากนั้นก็ back ออกไปเลยนะครับ ออกจากเฟซไปเลย แล้วมาแตะตรงปุ่ม Recent ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้ฮะ แล้วก็ปิดทั้งหมดเพื่อทำการ refresh ใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าโอเค เข้าไปในส่วนของ Facebook ใหม่ เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรา หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูในมุมมองของคนอื่นกันคุณผู้ชมนะฮะ แตะไปที่สามจุด แตะไปที่ดูในมุมมองของคนอื่นนะหลังจากนั้นปัดขึ้นครับ นี่ครับจะเห็นว่ารายชื่อเพื่อนของเรานั้นก็จะหายไปแล้วนะครับสำหรับคนอื่นที่เข้ามาดูโปรไฟล์ของเราก็ไม่สามารถที่จะเห็นรายชื่อเพื่อนของเราทั้งหมดนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีปิดรายชื่อเพื่อนในเฟซทั้งหมดไม่ให้ใครเห็นนั่นเองนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for You ด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ